สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเอริค Cantona นะครับ เป็นร่างรอยซีนะครับค่าพลังก็จะประมาณนี้เลย มาพร้อมกับท่า skill ห้าดาวนะครับไส้ในก็จะประมาณนี้เลย ค่าพลังก็เทียบกับกองหน้าสมัยนี้มาเริ่มเก่าแล้วนะครับ ส่วนคุณสมบัติก็จะมีเหนือชั้นยิงประตูจากพี่ไก่ playmaker แล้วก็ยิงใส่ก่อยครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ไปดูในเกมจริงกันดีกว่านะครับ ว่า Cantona ตัวนี้จะยังเล่นใน rank ไหวไหม เราจะเล่นใน rank แปดแสนกันนะครับ ฝั่งนู้นกองหน้าเขาโหดมากเลยครับ ผมโดนยิงยับแน่นอน มาดูกันที่จังหวะแรกนะครับ โอ้เขาโยนบอลพลาดผมดักได้แล้ว Cantona วิ่งเข้ามาตรงนอนสัดใส่ก้อยไปเลยนะครับ ใส่สวยเลยนะครับลูกนี้ มาต่อกันในจังหวะสองนะครับ ต่อบอลไปมาฟิฟับฟิฟับ อามาวิ่งแล้วส่งให้ Cantona Cantona ตอกแล้ว หักหักเรายิงใส่ก้อยเหมือนเดิมเลยครับ ลูกที่สองของเอริ Cantona จังหวะที่สามของเกมนี้นะครับ อามาหาช่องส่งให้เบเป้เอ็มบัปเป้ส่งให้ Cantona ติดฟับหนึ่งทีแล้วให้ที่เลนเชงแล้ววิ่งแซงแล้วยิงเข้าไปครับใส่ก้อยลูกที่สามของเอริ Cantona เกมนี้จบไปด้วยสกอร์ห้าต่อสามนะครับ Cantona ยิงไปสามลูกคนเดียวเลย มาต่อในเกมถัดมานะครับเอ็มบัปเป้ม้วนส่งให้ Cantona Cantona ต่อ ตอกแล้ววิ่งเข้าไปยังไม่ได้นะครับยังติดป้องรังฝั่งตรงข้ามอยู่ตัวแรกกายัดมาให้ Cantona Cantona สีดาเธอเรายิงเต็มคอเลยนะครับลูกนี้ Cantona เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่น skill ได้ทุกท่าจริงๆ มาต่อที่จังหวะถัดมาครับลอยขี้นส่งติดและตอกตนกลับมาให้ป่าแม่ ป่าแม่ส่งให้ Cantona Cantona ตอกแล้ว เล่นเรายิงหักข้อเข้าไปอะไรนะครับลูกนี้ ได้จังหวะโซนกลับนะครับพาเมอร์สั่งให้ Cantona วิ่ง แล้วแทงเบาๆมาให้ Cantona ยกเข้ามาให้กับเอ็มบัปเป้ ลูกเดียวมานี้เรายิงเข้าไปนิ่มๆเลยนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้แอสซิสต์โดยเอริ Cantona สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปผมจนจบผมเพิ่งหัดพากย์เป็นครั้งแรกหากผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะครับขอบคุณครับ